ผมมาตามหาขยะครับพี่น้องครับผมเนาะ มีคนเขมรครับพี่น้องมาคอมเมนต์นะครับว่าคนเที่ยวนับล้านนับแสนนะครับขยะคงจะเกลื่อนน่าดูคนว่าครับ เบิ้งครับพี่น้องเลยนะครับ ผมอยากให้เบิ้งครับบาลาสุดนี่ครับผม คนนับแสนนะครับมาจุดนี้นะครับแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับพี่น้องนี่ครับถนนสีลมนะครับผมล่าสุด สะอาดงามตาดีพี่น้องเลยครับเนี่ยครับ โอ้โหนะครับผมนะครับผมสุดยอดนะครับเนี่ยครับ อะไรจะขนาดนี้พี่น้องประเทศไทยทำงานกันไวมากนะครับฝั่งนั้นยังเล่นอยู่ ฝั่งนี้เปิดถนนนะครับพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ขยงขยะนะครับบอกเลยว่านะครับ อาจจะมีอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่าโบเกลือนเนาะครับผมเนาะ ขยะโบเกลือนนะครับผมจะเก็บเป็นทีเป็นทางอยู่ครับ นี่นะครับผมมาเบิ่งเนาะ ผมมาตามคำเรียกร้องของหนุ่มเขมรนะครับผม ที่เขาบอกว่าขยะคงจะเกลื่อนเมืองคนมานะครับคนเที่ยวรับล้านนับแสน ผมบอกไว้เลยครับนี่ครับขยะอยู่ตรงนี้พี่น้อง ขยะอยู่จุดนี้นะครับมีขยะแน่นอนนะครับแต่ไม่เกลื่อนนะครับนี่คือประเทศไทยเนาะ โอ้โหนะครับสุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับบอกเลยว่า หนึ่งเดียวนะครับที่จัดงานได้อลังการนะครับแล้วก็ทำงานกันไวจริงๆนะครับผม ผมบอกไว้เลยครับพี่น้องนะครับว่า บ่มีประเทศไรเหตุไรแบบประเทศไทยพี่น้องนะครับมาคนนับแสนพี่น้องนะครับผม มาจุดนี้แต่ไม่มีขยะสักชิ้นนะครับบอกเลยนะครับ หนุ่มเขมรเอานิสัยบ้านตัวเองมาใช้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับที่ประเทศไทยนะครับจะมีขยะนะครับเกลื่อน เพราะว่านะครับการรักษาความสะอาดของประเทศไทยนะครับคือที่หนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ขยะมีแน่นอนพี่น้องครับผมขยะมีแน่นอนนะเพราะว่า คนมาเที่ยวหลายนะครับบ่ฮู้ว่ามาจากประเทศใดแน่นะครับไม่รู้ว่าคนเขมรก็มาหรือเปล่าคนพม่าก็มาหรือเปล่านะครับ อันนี้ครับผมพี่น้องเลยนะครับเบิงเบิง เนี่ยครับถนนแบบโอ้โหนะครับ เกลี้ยงมิลินพี่น้องครับบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับเนาะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่บอกเลยว่านะครับฝั่งนั้นยังสนุกกันอยู่ นี่ครับ โอ้โหพี่น้องครับขยะมีแน่นอนนี่ครับพี่น้อง แต่มีถูกที่เนาะมีถูกทางนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาเก็บนะครับผม เนี่ยครับขยะมันก็มีอยู่แล้วนะครับผมคนมาเที่ยวเยอะเนาะแต่ว่าเนี่ยครับเขากำลังเก็บนะครับกำลังเก็บกันอยู่ โอ้โห วี ที เอส นะครับผมตอนนี้อยู่ศาลาแรง เนี่ยครับ แทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเลยทีเดียวครับผมล่าสุดนะครับถนนสีลมสีลมนะครับ ผมมาตามหาคำเรียกร้องนะครับผมเนาะ ที่เขาบอกว่านะครับ คนเที่ยวรับแสนรับ รับล้านนะครับผมขยะคงจะเกลื่อน แทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่น้องครับสุดยอดจริงๆ โอ้โหนะครับนี่คือเมืองไทยนะครับผมนะ ไม่ใช่กัมพูชานะครับผม ว้าวพี่น้อง สุดจัดประหลัดบอกครับประเทศไทย นี่ครับผม โอ้โหพี่น้องครับบรรยากาศนะครับสีลมนะครับล่าสุดเนาะ เก็บไว้มากๆนะครับผมพี่น้อง แทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเห็นว่าเจ้าหน้าที่เพื่อน โอ้โหสุดยอด นี่ครับผมบรรยากาศเนาะ ไวมากๆนะครับผมบอกเลยนะครับว่า เนี่ยนะครับรถ วิ่งเหมือนเดิมพี่น้องนะครับการทำงานนะครับผม แทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับบอกเลยว่าเนี่ยครับคนนับแสนนะครับ มาจุดนี้เนาะครับสถานีนะครับ บี ที เอส สีลม หรือว่าศาลาแดงนะครับพี่น้องนะครับนี่ครับ คนยังเล่นนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับบรรยากาศนะครับเหมือนเดิมนะครับผมงานทำงานนะครับ บอกเลยว่าไวนะครับผมไวมากๆเลย เนี่ยครับชาวต่างชาติก็ยัง ฉีดเหมือนเดิมนะครับ ชาวต่างชาติยังฉีดอยู่ครับพี่น้องเลยนะครับแต่บอกเลยว่าไวแห้งนะครับผมเนาะ พี่น้องนะครับเพิ่นทำงานไวอีดีนะครับ แทบบ่มีหยังเกิดขึ้นพี่น้องบอกเลยว่านะครับว่องไวทันใจนะครับนี่คือประเทศไทย สุดยอดครับผม บรรยากาศนะครับสีลมสีลม โอ้โหนะครับ เปิดไวมากๆพี่น้อง แทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมนะ All day all night นี่ครับ ล่าสุดนะครับขายของกันแล้วพี่น้องครับ ถนนก็ถนน โอ้ฝั่งนั้นยังเล่นกันอยู่มาพี่น้องมาเบิ่งลานบนนะครับผมตอนนี้นะครับเบิ่งเลยครับผมบรรยากาศเนาะผมอยู่จุดนี้นะครับผมที่คนเล่นกันนะครับอย่างสนุกสนานพี่น้อง หลายแสนคนหลายล้านคนนะครับที่มานะครับสามสามวันติดนะครับผมบอกเลยว่านะครับแตกร้านแน่นอนพี่น้องครับมาจุดนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับผมพี่น้องนะครับผม นุ่งคอมเมนต์มาขยะคงจะเกลื่อนนะครับบอกเลยว่านะครับ ขยะมีนะครับผมแต่ไม่เกลื่อนนะครับเนี่ยเพิ่นเก็บเป็นบอลนะครับพี่น้องเอ้ยบอก เพิ่นเก็บเป็นบอลจะมีเจ้าหน้าที่มานะครับ นำขยะไปเนาะ นี่ครับผมบอกเลยว่าจุดนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับประเทศไทยนะครับของแท้แน่นอนนะครับ จัดงานแล้วนะครับก็มีการนะครับผม อ่า เก็บเมียนนะครับผมหรือว่านะครับ ว่องไวทันใจพี่น้องเอ้ย บอกเลยว่าว่องไวทันใจเนาะแบบ เวลาบ่เพียง ไม่ถึงชั่วโมงพี่น้องนะครับอันนี้เนี่ยประมาณ สามทุ่มกว่าๆนะครับผมตอนนี้นะครับไวมากๆเลยนะครับไม่รู้นักท่องเที่ยวไปไหนหมดนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ยังเล่นกันสนั่นอยู่ครับพี่น้องเอ้ยนะครับยังเล่นกันม่วนอยู่แต่ว่าฝั่งนี้เพิ่นยังเล่นครับพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งฝั่งนี้เนาะ เนี่ยฝั่งนี้ยังสนุกกันอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับผมฝั่งนี้เป็นยังเรียนกันอยู่ครับเพราะว่า อันนั้นน่าจะเป็นร้านร้านเหล้าร้านเบียร์เขานะแต่ ถนนสีลมนะครับ ไม่มีนะครับผม ขยะจะเกลื่อนนะครับผมเหมือนหนุ่มเขมรได้คอมเมนต์ไว้นะครับผมเนาะบอกว่าไม่อิจฉาหรอกประเทศไทยนะครับที่คนมาเที่ยวเยอะนะครับขยะคงจะเกลื่อนเมืองพี่น้อง โอ้โหบอกเลยว่าของแท้ครับต้องประเทศไทยเท่านั้นครับพี่น้อง ของแท้ของจริงต้องเมืองไทยเท่านั้นนะครับผมนี่คือ ประเทศไทยนะครับ นี่ครับ หลายจุดกันเลยทีเดียวครับพี่น้องเอ๋ยนะครับที่เนาะ ผมจะให้เบิ่งครับว่านี่แหละ มันเวียกันไวมากพี่น้องเนี่ย ตอนผมนะเดี๋ยวผมจะเอาเอาวิดีโอให้ดูนะครับผม ที่เขาเล่นกันตรงเนี้ยโคตรเยอะนะครับประมาณเกือบ สองสามแสนนะครับ ฝั่งนี้นะครับผม โอ้โหไวดีครับพี่น้องเลยครับว่องไวทันใจนะครับ นี่ครับ เพิ่นยังม่วนกันต่อพี่น้อง นี่ครับยังม่วนกันต่อเนาะ ผมเห็นเจ้าหน้าที่เพิ่นเอานะครับขยะไปหลายรอบแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ เพิ่นยังจะมาเอาอีกรอบรอบที่สองพี่น้องรอบต่อไปนะครับผม นี่ครับ จุดนี้นี่คนเยอะนะครับเนี่ยจุดเนี้ย บริเวณฝั่งสองฝั่งนี้ครับเยอะมากๆเลย นี่พี่น้องเลยนะครับผม บอกเลยว่านะครับจะเป็นเหมือนเขมรเคลมนะครับหรือว่าบอกว่าขยะ อ่าจะเกลื่อนนะครับผมเกลื่อนถนนไม่มีนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีเนาะ ของแท้นะครับจัดงานไหลว่องไวทันใจแล้วก็จัดไหลอลังการพี่น้องครับ นี่คือเมืองไทยเท่านั้นนะครับผมที่ทำได้แบบนี้นะครับสุดยอดดีๆนี่ครับพี่น้องเอ้ยสถานี วี ที เอส นะครับผมนะ เห็นไหมครับ แถวนี้คนก็หลายครับพี่น้องเอ้ยนะครับแต่ว่าเรื่องรักษาความมีระเบียบวินัยเนาะ การรักษานะครับ ระเบียบวินัยของคนไทยนะครับผมคนรักษากัน แบบนี้พี่น้องนะครับคนเที่ยวหลายก็รอนะครับแต่ขยงขยะนะครับไม่มีนะครับบอกเลยว่าไม่มี เมืองครับเนี่ยผมถ่ายเนาะตอนนั้นนะ เนี่ยศาลาแรงนะครับคนแบบเกลื่อนนะครับผมคนแน่นนะครับ นี่ครับผมนะบรรยากาศล่าสุด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่น้อง โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผมเมืองไทยเนาะ นี่ครับ นะครับสะอาดงามตานะครับผม เกินไปแล้วเกินไปแล้วครับผมเนาะนี่นะครับเพิด หลายๆคนนะครับ มาเล่นมาเที่ยวกันในจุดนี้พี่น้อง โอ้โหนะครับเป็นบ่ครับ คนยังไม่อยากกลับนะครับผมตอนนี้ <laughs> บอกเลยว่าหลายๆคนเนาะยัง พิวกำลังไล่พี่น้องนะครับเนี่ยครับบรรยากาศสีลมสีลมล่าสุด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ของแท้ของจริงพี่น้องครับต้องแบบนี้นะครับอย่าเอานิสัยของเขมรมาใช้งานนะครับผมอย่าเอานิสัยของเขมรนะครับมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะครับบอกเลยหนุ่มเขมรที่คอมเมนต์นะครับผมมาพิสูจน์ให้ดูนะครับพี่น้อง นี่ครับผมนะ เนี่ยบรรยากาศคนเที่ยวนะครับนับแสน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอ้โหของแท้ของจริงนะครับต้องแบบนี้เท่านั้นพี่น้อง นี่ครับผมเนาะ นี่ครับทางลงนะครับผม หลายจุดนะครับพี่น้องนะครับที่ บอกเลยว่านะครับ ปกติทุกอย่างพี่น้องนะครับผมเพราะว่านักท่องเที่ยวก็ เดินทางกลับไปนะครับสถานภูมิลำเนาตัวเอง แต่บอกเลยว่าหลายๆคนยังไม่อยากกลับบ้านนะครับพี่น้อง ยังม่วนซื่นกันอยู่เลยนะครับผมฝั่งนี้เนาะ โอ้โหนะครับเนี่ย เขาก็เริ่มกลับกันเยอะนะครับผมตอนนี้ นี่สถานีเพิ่นรักษาความสะอาดดีๆพี่น้องนี่ครับ ไม่มีอะไรนะครับที่ทำให้ประเทศไทยนะครับ หรือว่าภาพพจน์นะครับผมเนาะการรักษาความสะอาดคือที่ที่สุดนะครับ โอ้พี่น้องครับผมนี่นะครับผม บรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะครับ นี่ครับผมอยู่ที่สถานี ของแท้ของจริงพี่น้องนะครับต้องแบบนี้เลย เล่นกันแบบนี้นะครับแล้วก็ สะอาดนะครับงามตากันแบบนี้ด้วยครับ โอ้โหนะครับสุดยอดนะครับสีลมสีลม นี่ครับพี่น้องเอ้ยนะครับขยะเพิ่นมาเก็บอยู่นี่ครับเพิ่นเก็บไปนี่เนาะ โอ้โหนะครับ โอ้โหพี่น้องครับนี่ครับผมบรรยากาศเนาะ เนี่ยคนเล่นแบบคึกคืนนะครับผมเนาะ แต่นะครับบอกเลยว่านะครับสถานี สีลมพี่น้องนะครับบรรยากาศ ประมาณนี้นะครับผม เนี่ย นะครับคนเริ่มกลับบ้านกันแล้วครับผมพี่น้องครับตอนนี้เนาะ นี่สถานีสีลมนะครับตอนนี้ เมื่อกี้ก็เห็นนะครับผมว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกไวนะครับทำงานไวแล้วก็ บอกเลยว่าหลายจุดนะครับ หลายจุดนะครับคนเที่ยวกัน อย่างสนุกสนานพี่น้อง เนี่ยเรามองดูด้านล่างจะเห็นเลยนะครับผมว่า นักท่องเที่ยวยังคึกคืนกันอยู่ครับเนี่ย หลายๆคนนะครับยังไม่อยากกลับนะครับผม ผมก็พามาดูนะครับพี่น้องครับประมาณนี้นะครับผมเนาะเพราะว่า อ่าหนุ่มเขมรนะครับคอมเมนต์นะครับว่าขยะคงจะเกลื่อนนะครับผมถนนนะครับผมก็พาพี่น้องมาพิสูจน์นะครับผมว่าเป็นยังไงครับ ประเทศไทยของแท้ของจริงพี่น้องนะครับ จัดงานในร่างการนะครับแล้วก็ทำงานไวนะครับผม อ่าล่าสุดนะครับเปิดถนนกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่น้องนะครับผม โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเอ๋ยขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมเนาะ ขอบพระคุณมากๆครับผมนะพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับสวัสดี สวัสดีสงกรานต์นะครับผมปีสองพันยี่สิบห้านะครับขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับผมสวัสดีครับ